บ่
ไปนี่มันสิไปรัตนะ
แม่น หมาท่านก็ฮู้เด้
อืม อืม
เฮาแล้วก็บัดนี้ก็
เลี้ยวขวานี่รัตนะครับ ผม
ไปคุกเข้าแล้วก็ตาก็จ้อง
ไปถึงหันเห็นเลยแหละทางดำ
อยู่จังซี่
อืม
สี่เที่ยหมาไอ้โซดามคือเฮาจังซี่แม่วางสิหมามันก็ไปมันก็ไปคุกเข้าขา
เอาวาง
คือเพิ่นไปนั่งอยู่เรือนเลยจั่งซี้บ่
แม่นั่งกินเนี่ย
มันจะ
เอา เอาที่
เนี่ยย่าง
นั่งกินยาอยู่
ที่แรก
อยู่หน้าบ้าน
หน้าบ้านแล้วเพิ่นสินั่งคุกเข้าอยู่ทางจังซั่นแล้วบัดนี้ก็ค้ำค้าง
ครับ
ใส่เสื้อขาวใส่กางเกงบางกางเกงสีหยังก็น้องเมย
อืม
บัดนี้นางยิ้มเป้ยเป้ยใส่แต่เพิ่นผู้นี้บ่เคยเห็นเห็นจังๆเลยมันบ่แม่นเงาเป็นคือคนไปเลยว่าซั่น
คือคนไปเลย
บ่
แม่น
โอ้
เป็นบัดนี้ก็ได้พากันเมียนั่นบรรลุเมียแล้วแม่ปิดประตูลงแม่นบ่
ครับ
บัดนี้หมามาเห่าอยู่หน้าบ้านที่แรกแม่ก็บ่เสีย
อืม
พอบ้านนั่งอยู่ทางในบัดนี้แม่ก็เลยพ่อมาเบิ่งอะนะ
อืม
ขอนะว่าจุดจุดไปไม่ไม่ใช่จุดอย่างนี้จุด
หมาไอ้โซดามคือเฮาจังซี่แม่วางสิหมามันก็ไปมันก็ไปคุกเข้าขาข้างหน้าลงสองขาจังซี่บ่ลูก
เอาวาง วางปืนก่อนก็ได้กด
ครับ
บัดนี้ตามันก็จ้องจังซี่น่ะจ้องอยู่มองที่ว่าน้องเมื่อเห็นหนังอยู่นั่นน่ะ
ครับ
หาเที่ยแม่ผู้พอเลยเดี๋ยวอันซอยพามา
อืม ครับ
แล้วก็กำทูบมาจุดบอกผู้ขาวเอาเลยก็
อืม
เอาสอยพามาวันนี้ผู้พอบ้านจมแล้วก็ว่ายังไม่เห็นอาหารหนังสือเด้อลูกหลานเห็นยังไห้ดอกแล้วก็บอกแบบนี้จมปากจมคอเนาะ
ครับ
ทีนี้ไปใส่ก็ไปเด้อพะนะบัดนี้สิอูหมาใส่ได้อจักหนีบัดนี้หมาก็จักมิด
อืม อืม
บ่หนีเตะสนอกเห็นแต่
ไหมค่ะเหลือใส่เลย
บ่
หมาอะไร
ไป
หมอ
ยกขาขึ้นนี่เตะ
หอดบ้านนี่ไปนอนไหลไห้แม่สิวางได้ค่ะเนี่ย
ก็บอกยากเลยสนอก
คนใดนอนไหลไห้
นี่ผู้นี้ล่ะนี่ผู้เห็นน่ะนี่
อ๋อ เพิ่นนอนไหลไห้เลย
บ่ได้นอน
แม่
โอ้บ่ได้นอนเลยเพิ่นไปหา
ไปฮอดบ้าน
หนูแบบ อั่นเคยเห็นแต่พวกเงาพวกหยังจั่งซี้แหมค่ะ
เออ
หนูบ่เคยเห็นตัวเป็นตนแบบนี้
บ่
สิละมื้อนี้ลูกหลานก็มาดอกเด้อปู่เอ้ยมาฮอดมาถึงแล้วมาแต่จะถูพุ่นน่ะมากว
เทื่อนี้หนูเห็นเป็นโตเลยบ่ลูก อ๋อ
เอ
งมาไกล้
ยเก็บขาปู
ลูกหลานก็บ่ได้หลวงหลายๆดอก
เห็นปู่ขาวเป็นโตเป็นต้นเลย
บ่ถนัดดอก
ได้ร้อยคูณร้อยบนล่างเท่านั้นละพอได้มากินได้ทาน
ครับ
ก็งวหน้าเอาไหม
ครับ
เออลูกหลานก็สิมาหาคือเก่าละล้วนนี่ก็ลูกหลานขอให้ดังปังๆทางเมียเราอย่าทางจักตูผลเด้อปู่เอ้ยอย่าสาทางนี้นะ
ครับ ครับ
ไอ้สาทางพุ่นน้ำเพิ่นจักเที่ยแน่
ครับ
ไอ้ได้กินในท่านเนี่ยพอได้กินในท่านเนี่ยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนี่ยพ่อกับแม่ก็ไปคนละทาง
อ๋อมันคือหันไปจั่งซั้น ครับ
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนี่ยหลานก็เรียนอยู่ม หก
อืม
นั่นแหละค่ะกับกระทุกข์กระยากปากหมองกันละหาเช้ากินค่ำบ่มีหยังจักอันอย่างแนวดอกอาศัยปู่นี่ล่ะลูก
ครับ
ให้หน้าปลายทางก็บ่มีดอก
หลานก็เป็นคนเว้าบ่เป็น
อ๋อ
เป็นคนเว้าซื่อๆ
ทำ
ครับ
อาจารย์แมวทำพ่อแมวละ
ขอเพิ่งบุญญานำบารมีน้ำปู่นี่ล่ะเด้อปู่เอ้ย
<laughs> กินงมักแงกคือเพิ่
ครับ
ไปโปรดไปผายลูกหลานให้คนได้ซา
นละ
อืม
ตึงๆเป็นอย่างบุญอย่างคุณเด้อปู่เอ้ยลูกหลานสิได้มากินมาทานหาปู่มาเฮ็ดมาสร้างหยังซอย
ครับ
งวดสิฮอดนี่ล่ะถือทั้งสามโตสองโต
งวดสิถึงนี่เนาะ
เออจะได้มามุง
บนรางเด้อปู่เด้อ
อืมสาธุ
หลังคาช่วย
สาธุ
สาธุ อืม
ลูกหลานก็เป็นคนดอกบ่เป็นดอกเว้าซื่อ
เอาอันนี้เอาใส่
ครับ
ๆอ่ะ
ขนคิงลุกเลยเนาะโอ้ย
นี่เอ้ยจนว่าผู้พอเราก็เป็น
อา อืม
บอกเพิ่นมีอหยัง
เออนี่ละมันเนี่ยลูกหลานก็ซื้อมาถวายเด้อปู่เอ้ยผลไม้รากไม้สีแดงกล้วย
ว่าไป
ครับ
ธูปเทียนพวงมาลัยลูกหลานก็เฮ็ดได้นะซ้ำลูกหลานมีนี่ละ
อืม
งวดหน้างวดหลังลูกหลานถือหลายๆก็จังว่าไหม
อืม
เพิ่งบุญญาบารมีน้ำปู่นี่ละผู้ปู่
ปู น้ำ
ครับ
เพื่อไอ้
มะพร้าวน้ำหวานนี่แหละนี่ปูอืม
นั่น ปู่เอ้ยให้ลูกให้หลานถือเด้อให้คนในซาตึงๆเด้อปู่เอ้ยสาธุ
ข้าวน้ำหวานน้ำตาลสด
อืม สาธุสาธุ
สา ธุ
วางใส่
สาธุ
โอ้ยหัวเข้ากับว่า
เนาะค่ะวางนี่ก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ครับครับว่างก็ได้ครับผม
ห้อยห้อยว่างขัง
บ่เป็นหยังมัน
คือ
พ่อ
เดี๋ยวมี
เทิน
พ่อ
โต๊ะบ่
เทินแพ็กน้ำนั่นก็ได้เด
ยกดอกไม้ขึ้นก้อนก็ได้
เออเทิ
ดอกไม้ขึ้นก้อน
เทินแพ็กน้ำ
ร์นแพ็กน้ำเลยครับ
พ่อเนี่ยค่ะดอกไม้นี่ขึ้นก้อนก็ได้
เดิเทินแพ็กน้ำนะ
เอาดอกไม้ไว้ไว้พุ่นก็ได้
บ่ ชุดนี้ละ
อ่า สาธุสาธุ
ลูกหลานก็ว่าเป็นเนี่ยซื้อสมซื้อสาเถอะ
ครับ มาจากใกล้
บ้านนอกคอกหน้าน่ะมาตะกวงตะไกจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดพุ่นละค่ะ
เออขนาดแต่ไกล เออมาจากคนพิมาย
ครับ
จตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
โอ้รัดโอ้มาไกลได้นี่
อ่าเดี๋ยว
แม
ถูก่แม่คนดวงเฮงจากโคราช
ก็คืนหอดปู
งวดนี้ก็จะดวงเฮงอีกปังปังรางวัลที่หนึ่ง
อันนี้ ที่ขอห้าน้อยมือแรงได้เนี่ยปูเอ้ยเนี่ยจุดเนี่ย
โอ้ขอหาน้อยอีก
ขอสามโตตรง
เอาน้อยละ
อืม
ๆวันนาสิเดค่ะน้ำมันมาหาปูอีกกันตัว
เออ หกแปด ไปได้มานี่ปู
มาตะไกลพนนะดังให้คนได้ซาตึงตึงพนนะ
อืม โอ้
อืม
ทั้งสามโตสองโตพอละงวดสิฮอดนี่
ครับ ไหนจุดหรอบ่ครับ
จุดแล้วค่ะยุกล้วย
รู้แล้ว
อยู่ในกล้วย อ๋อ
ป้าเดี๋ยวตนศาสตร์หลานกับพองกันยังไง
โอ้
ครับ
ฝันหอดปูว่าซะพี่น้องเฮา
ตึงตึงจะได้มาฟ้อนมาล่ำนั่นเอง
ฝันจะ
หลานกับนางนางล่ำสมุนเด่น
นอนบ่ได้เลย
อืม
อืม
นางล่ำอยู่คนหลาน
โอ้
งวดก่อนนี่มาที่เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดทางเนี่ยที่ว่าเพิ่นแห้งวันนั้นแม่ลูกที่ว่า
โอ้
มีแต่ดินแตะตมไปเพิ่นเนาะงวดก่อนที่แม่มาเนี่ยแม่ที่เพิ่น
โอ้ขี้ต้มครับผม
เออ
แห้งวันนั้นพวกแม่มา
อ๋อตอนนั้นก็มาคือกันบ่ครับ
โอ้
มา
มางวดนึงนั่นล่ะ
อืม
เออ
นี่แหละงวดสองอ่ะ
เห็น
ครับ
อืม
เห็นคนสุรินทร์กำลังลงจากรถ
ครับ
เลยเพิ่นแล้วแล้วเลยกลับเลย
คนสุรินทร์ อ๋อครับ
มาสวดนั้นสุดนั้นบ่ได้จุดธูปให้เพิ่น
โอ
บ่ได้จุด
อ๋อครับ
้
มากาเพิ่นซื้อ
เพิ่นนำไปบ้านปวดหัวอยู่สามมื้อ
บ่เออ
อ๋อเพิ่นนำฮอดบ้านเลย
ปวดหัวอีหลีเด้
พอผู้พอเราสิเป็นคน
เออ
ถ้าว่า
ทางจังซี่นำแม่
บอกแล้วคนคิงลูกไอ้
ข้อยเคยมา
เป็นคนคนที่มีทางจัง
มา
เลี้ยง
ซี่นำ
ขอให้เป็นหนึ่ง
แต่ว่าแม่นี่มันเป็นคนวันอังคารนั่นอีหรอก
เลี้ยงขนมข้าวต้มอยู่รอบหนึ่งเลี้ยงอันนั้น
ขอให้เป็นเป็นหนึ่งเด้อ
ข้อยก็กล่าวบ่ค่อยเป็นข้อยกลับบ้านนอนปวดหัว
เออแต่ต้องให้ถูกห้อง
นี่
แต่จุดธูปบอกปู่พู้นตั่ว เป็น
แม่น
มานั่งนั่นสุดนั่นน้ำพญอาจารย์แมวก็คนคิงหลุด
เซา
ครับ
บัดนี้
แม่นว่าจะเป็นหยังข้างล่าง
เป็นหยังดี โอ้
ผมว่าหก
หนึ่งหกครับ โอ้หนึ่งห้าหก
เออ
เนาะ
แม่หนึ่งห้าหกนั่นละ
หนึ่งห้าหกครับ แม่นแท้ๆครับ หนึ่งห้าหกเดี๋ยวผมขออนุญาตส่องเบิ่งก่อนเนาะ
สองมือมัน
มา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 ถือไว้ให้
นี่เด้อ
มันจะอยากอะ
ถือไว้ให้ เอ้า
นี่เนาะ
อันนี้
ใครล่ะ นี่
ขอนะว่ะจุดจุดเป็นไม่ไม่ใช่จุดอย่างนี้จุดอย่างนี้
หนึ่ง
บ่หากับหก
หนึ่งห้าหก หนึ่งห้าหกครับ
เป็นสองก็ได้อยู่ผมว่า สอง เป็นสองก็ได้เป็นหกก็ได้เป็นห้าก็ได้ มันจะเป็นหยัง <laughs> ตีตีไปได้หลายเดีครับมันจะเป็นสองก็ได้เป็นห้าเป็นหกก็ได้
บ่
แม่นหมาเพิ่นก็ฮู้เด้
อืม
เออ
อืม
เลี้ยวขวานี่รัตนะครับ
เฮาแล้วก็บัดนี้ก็
ผม
ไปคุกเข้าแล้วก็ตาก็จ้อง
ไปถึงมันเห็นเลยแหละทางดำ
อยู่จังซี่
อืม
สี่เที่ยห้าเที่ย
ทางดำอยู่นี่
อืม
อืม
มันบ่มีหยังแล้วมันก็เฮาแล้วก็จ้องมาเลยก็ขาดีอย่างนึงว่ามันขาข้างหน้านี่คุกลงจังซี่แหม
มันสิไปออก ออกออกนี่เลย
เพิ่นนี่มีเส้น
ลุง
ครับ
เนาะเพิ่นมี
ลุงเลี้ยวแค่จุดแรก
มีเส้น
เส้นแล้วมีเส้นเพิ่นแนมเห็นปู่ขาวเลย
นั่นล่ะแม่นบัดนี้ นั่นล่ะพ่อได้ไปจุดธูปไปจุดหยังนั่น
อืม
บ่
ล่ะก็บอกเพิ่นแล้วก็นั่นล่ะเอา
ถนนดินไป เส้นหนึ่งมันสิ
ซอยผ้าออกมานั่นล่ะ
ออกออกออกขวาไป
อืม
จัง
ปู่สิ
ขวาบ่ต้องไป
หนีจังเศร้าเฮา
ปู่
บ่ต้อง
หมานั่นน่ะ
ก็ใส่โชค
เลี้ยวซ้าย
ครับ
ใหญ่แล้วนี่เนาะ
ถ้าออกขวามันสิโค้งมาพี่
เว้ยก็ยามมื้อคืน
ผู้ให้โชค
คือเก่า
แล้วเนาะ
บัด
อ๋อ
แม่
เทื่อนี้เพิ่นได้โชคอีหยังเกาะหนึ่งห้า
แต่ลุงลุงมานี่เลย
ได้อะ
หก
ลุงนี่แหละ
ดิ่งไปเลยถนนเลย
เลข
ตีเป็นเป็นหกก็ได้
โอ้เลขว่าหันนะแม่ว่าหนึ่ง
นี่ก็
เป็นห้าก็ได้
หาหกลูก
สี่แยกนี่บ่ต้อง
ครับ
บ่หันหนึ่งหาหกแล้วลูก
ไปให้สุดหมู่บ้านเลย
หนึ่งห้าหก
มันสิมีซุ้ม
โอ้
แม่น
ประตู
ตีเป็นเลขหนึ่งเอา
อืม
เลขถูก
หาหก
หนึ่งห้าหก
นี่มาฮอดนี่
แม่นค่ะ
นี่ครับ
วันนี้มี
ครับ
ขวา
ทางดำเห็นเห็นถนนลาดยางนั่น
อ๋อนี่เอาให้แม่เพิ่นเบิ่งเบิ่งเพิ่น
เลี้ยวขวาไปเลย
ให้แล้วครับให้เบิ่งแล้วครับ
เบิ่งแล้วหนึ่งหาหก
เบิ่งแล้วบ่ครับ
จ้าหนึ่งหาหก
ขอบคุณอะไร
หนึ่งห้าหก
ตรงกับทะเบียนรถแม่พอดีเลยทะเบียนรถยนต์
เพราะว่าอยากถามคนรู้จักว่าไปทาง
บ่
ทะเบียนรถยนต์แม่หนึ่งหนึ่ง
นี้ทางใดไก่ไก่ได้ไก่สันนี่
ทางนี้ไกลทางนี้ไกล
หนึ่งหนึ่งเจ็ดหก
หนึ่งหนึ่งเจ็ดหก
คันออกแม่นถ้าออก
อ๋อครับ
ตัวนี้มันสิไปก่อน
ทางไกลมานี่มันสิมักออกเด้
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเจ็ดหก
แม่น
จับจี
อืม
พี เอส ไปเลย
ทะเบียนรถยนต์
ครับ
มันนี่ไปถึงท่าตูมแล้วไป
แม่ก็หนึ่งหนึ่งเจ็ดหกเนาะ
ครับ
อืม
ส่วนมากมันสิออกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่ง
เขาก็เลี้ยวขวาไปขึ้นไปเลย
บ่
เด้
โอ
ไปถึงข้า
อืม
้
ออกออกน้อย
มสะพานมันบ่
แม่น
โอ้หน่อย
ครับ
เห็นว่ามื้อนั้นก็ออกหอสามตัวเนาะหนึ่งหกเจ็ดหรือหนึ่งเจ็ดหก
สะพานมันสิมีสิบสะพานแหละอยู่ห่างข้ามไปข้ามไป
เออเขาก็แล่นไป
ครับ
หนึ่งหนึ่งก็ออกหอสองเที่ยอีกมัน
บัดนี้เขาก็แล่นไป
อ
บ่
ไปืฮอดจ
ม
ออกดู
ะสามแยกบอกว่าหันไฟแดงป้อมตำรวจ
แม่ก็อย่าลืมซื้อเลขใหญ่นะครับเด้อ
เรียกไง
วันที่สิบหกวันที่สิบ
ซ้าย
เลี้ยวซ้ายเลย
หกนี่
จ้าจ้าก็จะกับเอาเลขปูน้ำนี่ละ
ซ้ายบัดนี้ไปฮอดบ้านนี่ยังหันน่ะมันเขา
ครับ
โคกปูน
เลี้ยวขวา
กับเลข
ก็คือเลข
โคกปูนเลี้ยวขวาเลย
ทูบเจ้าของน้ำนี่ละ
เลี้ยวขวาก็ตรงเข้าบ้านเลย
เลขธูปเจ้าของคือตัวนี้เนาะ
ไปถามมันเขาจะเขียน
จ้า
โอ
บ่ได้ถามยาก
ไว้อยู่แล้ว
เคโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตส่องหน่อยหนึ่ง
มันไปฮอดพุ่น ฮอดท่าตูมเราบ่ได้ถาม
จ้า
ห้า
ยาก
หกแม่ว่าหนึ่งหาหก
หก ครับแมนครับแมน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 
หนึ่งหาหกมันก็ตรงกับทะเบียนรถแม่เนาะหนึ่งหกเนาะ
ครับ
อืม
ครับ
ว่าตัวตัวล่างมันบ่บ่เนี่ยมันตัดไปเนาะ
บ่ใช่แต่ว่าแม่ว่าหก
ครับ
อืม
แม่ว่าหก
เป็นหกบ่ครับ
แม่นแม่ว่าหก
โอ้
หนึ่ง
แม่มัก
แม่ว่า
ห้าหกอ๋อ
หกล่ะ
หนึ่งห้าหกอืม
ครับผม
ก็เป็นในสมัยแม่มัก
คอนกรีต
แม่มา
มักตัวนี้
ไปถึงสะพานเลย
จากไสครับนี่
เออสิเข้าบ้านอยู่เพราะว่าสิ
ถ้าจะตูละพักพิมานค่ะ
ครับแม่ซื้อจังไดน้อ
เข้าขึ้นไปหาพ่อแมวอยู่
แม่พิกุลธนศรีลังกูลค่ะ
เพราะว่าบ่ทัน
แม่พิกุลแม่พิกุล
สะพาน
ค่ะธน
นะครับ
พูนสะพานลาวต้องพูนบัน
ศรีลังกูล
ครับผม
มาจากจตุรพักษ์พิมาน
ว่าตัวนั้นตัวนี้ก็
ครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
จังหวัดร้อยเอ็ดอ๋อ
ค่ะ
ไกลนะพี่น้อง
คือกัน
ฝันเห็นปู่เนาะ
บ้าน
ค่ะ
อืมครับผมอ่ะขอบคุณแม่หลายขอบคุณครับ
คือว่า
หนึ่งห้าหกมักมันก็คือมักหนึ่งหกหกหนึ่งทะเบียนรถเจ้าของอ่ะน่ะ
โอ
ครับ
้
มักมักหลายอีหลี
อืม
ครับ
ย่านเป็น
สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆ